สวัสดีสื่อที่รักทุกท่านนะครับมาจากหลายสำนักด้วยกัน ผมให้ความสำคัญกับเรื่องสื่ออยู่แล้วนะจากการที่ไปพบปะ สำนักพิมพ์ต่างๆนะในช่วงที่ผ่านมานะครับ มีข้อสังเกตหลายประการนี้มีหลายเรื่องที่เราก็ต้องปรับแก้ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ของเราให้มัน ประสานสอดคล้องกันได้บ้างนะครับแต่ก็สุดแล้วแต่ท่านจะไป ดำเนินการอย่างไรต่อไปนะครับวันนี้เราจำเป็นต้องเดินหน้าไปสู่ อะไรที่เรียกว่าโลกยุค New Normal ใช่ไหม แล้ววันนี้ก็กระทรวงการต่างประเทศเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมครั้งนี้ปลัดกระทรวงนะครับเทียบเท่า วันนี้มีการหารือหลายประเด็นนะครับหลายๆประเด็นด้วยกันสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าเราจะขับเคลื่อนนโยบายด้านต่างประเทศและในประเทศอย่างไรในสถานการณ์ปัจจุบันและสถานการณ์ในอนาคตซึ่งสิ่งแวดล้อม ของโลกที่ท้าทายในโลกยุคหลังโควิดหรือโควิดในปัจจุบันเนี่ยนะครับมันเป็นความท้าทาย มันมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จมันขึ้นอยู่ความร่วมมือร่วมใจของเราทุกคน ผมเคยให้หลักการไปแล้วว่าเราใช้หลักการของที่เรียกว่ารวมไทยสร้างชาติคำว่ารวมไทยนี่คือทุกคนที่เป็นคนไทย ทุกช่วงทุกวัยนะครับทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของส่วนราชการรัฐบาลนักการเมืองในส่วนของ เอ่อ คนสูงวัยนะเยาวชนนิสิตนักศึกษาต่างๆทั้งหมดเราจะต้องรวมใจกันในการสร้างชาติให้การพัฒนาไปสู่ข้างหน้าให้ได้โดยเร็วให้สอดคล้องสถานการณ์ในยุคโควิดซึ่งทำให้หลายอย่างนี้มัน drop ลงไปนะครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของเศรษฐกิจ พร้อมกันในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของสุขภาพนะวันนี้เราก็ได้รับการยอมรับ จากต่างประเทศมากพอสมควรนะครับอย่างที่ทุกท่านทราบไปอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามมันก็ต้องมีปัญหานะครับในประเทศเพราะเราประกอบด้วยคนหลายหลายฝ่ายหลายพวกด้วยกันหกสิบเจ็ดล้านคนนะนะ มันก็ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างแต่เราต้องหาวิธีการปฏิบัติที่เหมาะสมนะครับ โดยที่ไม่ไปก้าวล่วงกับใครนะครับให้มันเกิดปัญหาเกิดขึ้นเห็นว่ารัฐบาลก็พยายามอย่างยิ่งยวด ในการรักษาความมีเสถียรภาพของรัฐบาลเสถียรภาพภายในประเทศนะครับความสงบเรียบร้อย ถ้าเราพูดถึงจุดแข็งของไทยในเรื่องความมั่นคงด้านสาธารณสุขด้านอาหารแหล่งท่องเที่ยวเชิงคุณภาพและปลอดภัยวันนี้ในส่วนของประเทศก็ต้องสร้างการรับรู้ในเวทีต่างประเทศให้มากขึ้นเหมือนกับขายของอ่ะนะถ้าพูดง่ายๆคือใช้คำว่าขายของของดีของเราในเมืองไทยมีตั้งหลายอย่าง นะที่เป็นพื้นฐานอยู่แล้วเป็นอัตลักษณ์วัฒนธรรมสถานที่ท่องเที่ยว อาหารการกินที่อยู่อาศัยเหล่านี้นะที่พักโรงแรมต่างๆเหล่านี้แม้กระทั่งสถานที่รักษาพยาบาลในประเทศเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้กระทรวงต่างประเทศก็จำเป็นต้องรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเพื่อให้ทุกคนที่ทำงานอยู่ต่างประเทศเนี่ย ได้มีข้อมูลในการสร้างความรู้กับต่างประเทศ แม้กระทั่งในเรื่องของ บี โอ ไอ เรื่องการลงทุนใช่ไหม วันนี้ทูตทุกประเทศก็มาทำหน้าที่ทักษะเช่นนี้เพราะฉะนั้นเราต้องปรับปรับการทำงานของทูตต่างประเทศซึ่งมีการเสนอขึ้นมาแล้ว นะครับที่สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลที่เรียกว่า ห้า เอส กับอะไรหมอนะ ฮะ ห้า ห้า เอส ห้า มีนะเดี๋ยวรายละเอียด ห้า เอส ห้า มีถามท่านเองแล้วกันในรายละเอียดนะครับ วันนี้เราจะต้องใช้การทูตเชิงเศรษฐกิจนี่คือนโยบายด้านด้านต่างประเทศของรัฐบาลนะครับเพื่อจะมาช่วยสนับสนุนฟื้นฟูธุรกิจของไทยวันนี้เราฟื้นฟูในประเทศโดยการผ่อนคลายมาตรการต่างๆหลายมาตรการแต่สิ่งเหล่านี้มันก็เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องระมัดระวังนะครับตั้งแต่ต้นทางกลางทางและปลายทางแน่นอนครับการบริหารงานแบบนี้ไม่ใช่ง่าย นะแต่ก็ไม่ใช่ยากจนเกินไปจนทำไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกคนต้องร่วมมือนะครับหลายๆภาคส่วนด้วยกันที่เรียกว่าการบูรณาการอย่างแท้จริงเราต้องเตรียมการรองรับในเรื่องของการท่องเที่ยว นะครับนอกจากในประเทศวันนี้มันก็เริ่มจะดีขึ้นมาบ้างแต่ก็ยังไม่เพียงพอเพราะสัดส่วนของรายได้ประเทศมันมาจากท่องเที่ยวถ้าเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมการ ในศูนย์โควิดมาว่าเราจะมีการผ่อนคลายอย่างไร ในการเปิดเที่ยวบินในการนำคนเข้ามาแต่จะต้องผ่านการคัดกรองตามมาตรการซึ่งมันมีการหารือไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้นทางก็คือตัวต่างประเทศก็จะต้อง ต้องสร้างความร่วมมือความเข้าใจกับต่างประเทศเขาด้วย สิ่งใดก็ตามที่เราทำ ทำไปไม่ว่าจะทำแบบไหนก็ตามมันมีลักษณะต่างตอบแทนกันทั้งสิ้นคำว่าต่างตอบแทนคือต่างคนต่างช่วยกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราต้องหารือกันโดยกระทรวงต่างประเทศนะครับให้ได้ข้อยุติโดยเร็วเพื่อจะให้นักท่องเที่ยวนักลงทุนต่างชาติ นะครับได้เข้ามารักษาพยาบาลเข้ามาตรวจงานเข้ามาดูสถานที่การลงทุนเพราะวันนี้มันจะเริ่มมีการย้ายฐานการผลิตซึ่งเราก็จำเป็นที่จะต้องเอาหาทางที่จะดึงการย้ายฐานการผลิตเหล่านี้มาในประเทศไทยให้มากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือความมีเสถียรภาพของรัฐบาล นะความมีเสถียรภาพของในระดับพื้นที่ประชาชนเป็นสิ่งสำคัญนะครับเรา เราต้องทำให้ดีที่สุดแหละนะผมก็คงไม่อธิบายว่าต้องทำกันอย่างไรผมคิดว่าทุกคนเข้าใจอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องการทูตในเชิงเศรษฐกิจและที่สำคัญที่สุดคือต้องเตรียมการในเรื่องของ เศรษฐกิจโลกที่มีความผันผวนตลอดเวลานี้ด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราจำเป็นต้องปรับในเรื่องของระเบียบกฎหมายต่างๆเยอะแยะหลายประการผมว่าได้สั่งเน้นย้ำไปแล้วในส่วนของฝ่ายกฎหมายว่ากฎหมายใดที่มีความจำเป็นเร่งด่วน แล้วก็สอดคล้องกับการทำงานที่เป็นลักษณะการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนให้กับนักลงทุนนะโดยที่เป็นกรอบที่มันสามารถมีความอ่อนตัวได้บ้างนะครับไม่งั้นมันเป็นลักษณะการอนุมัติอนุญาต ขออนุญาตซึ่งมันทำให้เกิดไม่ทันการไงแต่ทำอย่างไรให้มันมีกติการองรับต่อมามันทำได้หมดนะครับถ้ามันมันกรอบมันใหญ่มันคุมมากเกินไปมันก็มันก็สู้เขาไม่ได้นะแต่อย่างไรก็ตามก็ยืนยันว่าจะต้องโปร่งใส นะครับแล้วก็ได้ประโยชน์ทั้งประชาชนและประเทศชาติ นะ รวมทั้ง ทวิภาคีหรือพหุภาคีด้วย การเจรจาวันนี้อาเซบเราก็เกิดขึ้นแล้วก็คิดว่าในในปีหน้าเนี่ยคงได้ใน ปีนี้หรือปีหน้าใช่ไหมก็ใกล้มาถึงแล้วล่ะ นะลงนามเมื่อไหร่นะ ปีนี้คำว่าปีนี้แล้วกันนะเพราะตกลงกันแล้วในที่ประชุมว่าจะต้องลงนามในการประชุมที่เวียดนามใช่ไหมเป็นเจ้าภาพใช่ไหมก็หวังว่ามันจะเดินหน้าไปได้ด้วยดีนะจ๊ะ ในเรื่องการลงทุนในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องพันธสัญญาต่างๆที่มันกว้างกว่ากรอบทวิภาคีเช่นอาเซบมันก็มีการเจรจากันอยู่เยอะแยะตอนนี้เพราะกำลังมุ่งหน้าไปสู่อะไร การค้าเสรีการค้าพหุภาคีซึ่งนับวันจะมีบทบาทมากขึ้นกว่าการค้าทวิภาคี อันนี้คงต้องเข้าใจนะมันหลายชาติมันร่วมกันมีกติการ่วมกันในร่วมกันถ้าเราไม่ไม่มีส่วนร่วมเลย จะได้หรือไม่อะไรต่างๆเหล่านี้ก็ขอความร่วมมือจากภาคประชาชนด้วยต้องช่วยกันทำความเข้าใจนะไม่งั้นมันไปไม่ได้ทักอย่างผมไม่ได้มุ่งหวังว่าจะเน้นถึงเรื่องอะไรนะผมพูดถึงในภาพรวมนะครับ วันนี้สิ่งที่พูดกันอีกกันก็คือในเรื่องของการ เขาเรียกอะไรล่ะ ปรับระบบราชการให้เป็นลักษณะ เอ่อ New COVID อ่ะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> New Normal ก็คือเราต้องปรับทั้งในส่วนองค์กรบุคลากรวิธีการทำงานการสอบประสานงานกันการบูรณาการร่วมกันทั้งระดับปลัดกระทรวง ต่อปลัดกระทรวง นะแล้วก็สู่ถ้ามันเกี่ยวกับกฎหมายก็ต้องไป เกี่ยวกับในเรื่องของกฤษฎีกาต่างๆทันทีเดียว มันจะได้เร็วขึ้นไม่งั้นมันจะมันจะติดขั้นตอนทีละขั้นทีละขั้นกว่าจะสำเร็จมันช้า นะเพราะฉะนั้นผมก็เน้นในเรื่องของการบูรณาการตั้งแต่ระยะแรกเริ่มให้มากที่สุดในกิจกรรมที่มีปัญหาอยู่อุปสรรคลดอุปสรรคให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ต้องมีกฎหมายหลักนะมีกฎหมายรองที่ว่าเพื่อจะเอื้ออำนวยให้การทำงานต่างๆเหล่านี้มันเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ เรื่องของ ที่เน้นย้ำไปตอนนี้ก็คือเรื่องความสำคัญของในเรื่องของเอ่อ อากาศสภาพสภาวะอากาศโลกเปลี่ยนแปลงนะครับ climate change change แล้วก็ในเรื่องของอะไรนะอีกอันหนึ่งเรื่องของสังคมผู้สูงวัย เราต้องให้ความสำคัญวันหน้าเราก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะจากการประเมินของของโลกเขาว่าขององค์กรโลกเขาจะประเมินหมดว่าประเทศไหนจะมีประชากรเพิ่มขึ้นลดลงอย่างไร จะขาดแรงงานอย่างไรเราเราก็จำเป็นเอาเรื่องเหล่านี้มาพิจารณาด้วยนะ จากสภาวะสังคมที่แต่ละประเทศมันเปลี่ยนแปลงไป วันหน้าเราจะมีประชากรเท่านี้หรือไม่จะมากกว่านี้หรือเปล่ามันก็ต้องเตรียมการตรงนี้ถ้ามากกว่าจะทำยังไง และถ้ามันมากหรือมันน้อยลงแล้วขณะที่มีคนเกิดใหม่น้อยอันนั้นก็อีกเรื่องแล้วมันต้องไปเจอเจอเรื่องปัญหาเรื่องแรงงานอะไรอีกด้วยนะครับแล้วก็มีปัญหาต่อในเรื่องของคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมของคนเราต้องดูแลคนทุกช่วงวัยไงเพราะนั้นรัฐบาลก็จำเป็นต้องต้องเน้นย้ำเรื่องเหล่านี้โดย คนที่จะต้องปฏิบัติก็คือคือข้าราชการใช่ไหม ในส่วนของระดับรัฐบาลก็คือครม.รัฐมนตรีนะก็จำเป็นต้องรับนโยบายเหล่านี้ออกไปปฏิบัตินะเพื่อขับเคลื่อนหน่วยงานในความรับผิดชอบของท่านนะครับ ในเรื่อง ในเวลาใกล้นี้ในปี หกสี่ถึงหกห้า นั้นไทยจะเป็นประธานกรอบความร่วมมือบิมสเต็กนะครับ ร่วมมือกันในประเทศในภูมิภาคเอเชียใต้ นะครับและในปี หกห้า จะเป็นประธานการประชุมเอเปกอีกครั้งหนึ่งเราเคยเป็นประธานไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับใช่ไหม เมื่อหลายปีที่ผ่านมานะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะฮะมันวงรอบหลายประเทศไงกว่าจะกลับมาอีกทีก็หลายปีหน่อยนะ เพราะฉะนั้นการประชุมครั้งแรกเมื่อปี สี่สิบหก เพราะฉะนั้นถ้าครั้งนี้เราสามารถเตรียมการในช่วงนี้ได้มันก็จะน่าไปสู่เราจะเป็นระดับประเทศที่ มีการพัฒนานะไปไปสู่จะไปสู่ระดับสูงในอนาคตให้ได้ เราต้องต้องต้องเป็นผู้นำในทางพฤตินัยให้ได้ก่อนในขณะนี้ในการประชุมในการหารือในการพบปะเยี่ยมเยือนแม้กระทั่งการประชุม video conference วันนี้ก็ต้องทำเรื่องนี้ต่อไปนะครับเพื่อจะเป็นเป็น ผู้ที่ให้ข้อมูล นะเกี่ยวกับประเทศไทยเกี่ยวกับในส่วนของภูมิภาคของเราอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อให้รับรู้โดยทั่วกันนะในเวทีระหว่างประเทศเวทีต่างประเทศทางระดับใหญ่ระดับกลาง นะครับ นอกจากภูมิภาคของเราแล้ว คือเรื่องของศักยภาพของประเทศไทย เพราะฉะนั้นมันมีเป็นความท้าทายว่าศักยภาพเหล่านี้ มันจะเป็นศักยภาพของเราหรือจะเป็นตัวเหนี่ยวรั้ง ด้วยหลายๆอย่างที่มันเกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นช่วยกันดันศักยภาพของประเทศเรานะอะไรที่ที่พอจะพูดคุยกันได้ผ่อนคลายกันได้ก็ขอร้องนะครับ วันนี้ก็ขอพูดกระทรวงต่างประเทศนะครับให้กำลังเจ้าหน้าที่ทั้งกระทรวงต่างประเทศในประเทศและต่างประเทศ ในการเป็นด่านหน้าดูแลพี่น้องคนไทยในต่างแดนวันนี้ก็ได้เอาคนกลับมาในประเทศประมาณสักหกหมื่นแล้วมั้ง นะหกหมื่นคนที่ผ่านการคัดกรองหมดแล้วนะทั้งทางบกทางเรือทางอากาศใช่ไหมขณะเดียวกันก็จะมีคนค้างอยู่จำนวนมากพอสมควรในเรื่องของการดูแลให้ สิ่งของอุปโภคบริโภคก็ยังทำอยู่ต่อเนื่องนะคนที่ไม่ได้กลับมาคนที่เดือดร้อนก็โดยมีผู้แทนคนไทยเนี่ย นะได้จัดหา สิ่งของสิ่งของอุปกรณ์จากกระทรวงต่างประเทศให้นะเพื่อไปดูแลชุมชนของตัวเองนะครับเราไม่ทิ้งกันไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตาม นะเพราะฉะนั้นในประเทศก็เราต้องไม่ทิ้งกันนะรัฐบาลก็มีนโยบายอย่างนั้นอยู่แล้ว ก็ขอให้กำลังใจทุกคนนะครับให้ทุกคนทำงานด้วยความสุขด้วยความตั้งใจด้วยความซื่อสัตย์ขยันหมั่นเพียรและอดทนนะครับในเรื่องของระยะต่อไปก็คงเป็นเรื่องของการเตรียมการในเรื่องของการที่จะเปิดโรงงานต่างๆเหล่านี้เพราะมันเริ่มจากที่ขายได้บ้าง นะเพราะนั้นก็ต้องเตรียมการในเรื่องของการรับ แรงงานต่างด้าวนะแต่จะต้องมีมาตรฐานมีการคัดกรองมีความร่วมมือจากภาคเอกชนที่มีความต้องการนะครับหลายอย่างรัฐบาลก็รับเองไม่ไหวนะก็ต้องช่วยกันอันนี้ผมให้แนวทางไปแล้วนะครับแต่เมื่อไหร่ยังไงเดี๋ยวว่าอีกที เราต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องการรองรับด้วยนะครับ แล้วก็รับคนแต่ไม่รับโรคใช่ไหมไม่รับโควิดเข้ามานะครับมันอยู่ที่หลายๆคนต้องช่วยกันนะ ถ้ามันมีอะไรที่ไม่ถูกต้องทุกคนต้องติดตามว่ามาตรการเราว่าอย่างไรแล้วทุกคนจะมีส่วนร่วมในมาตรการเหล่านั้นอย่างไรกับรัฐบาลกับเจ้าหน้าที่มันก็จะลดความขัดแย้งลงไปได้มากพอสมควร นะเพราะมันเกี่ยวข้องกันทั้งหมดใครจะทำผิดทำถูกตรงไหนยังไงประชาชนรู้ทั้งหมดนั่นแหละ นะเพราะนั้นรัฐบาลบางทีก็ก็ กำชับไปอะไรไปมันอยู่ที่การปฏิบัติแล้วทุกคนมีส่วนร่วมเขาเรียกว่ามีส่วนร่วมในการ จะได้จะได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์ก็ต้องร่วมกันนะนะไม่งั้นมันก็มันเป็นมีความเสี่ยงว่าจะได้จะเสียมากกว่าได้ทำนองเนี้ย แต่อย่าลืมว่าวันนี้เศรษฐกิจรัฐบาลให้ความสำคัญนะไปพร้อมๆกับเรื่องของสุขภาพนะจ๊ะ สุขภาพเราก็ทำได้ดีมากอยู่แล้วในขณะนี้นะครับก็ขอบคุณ ทั้งต่างประเทศในประเทศต่างๆวันนี้เราต้องทำงานแบบ New Normal ที่ว่า ใช่ไหม ที่เราเคยประกาศไว้รัฐบาล e-government เนี่ยเหล่านี้ผมก็ต้องเร่งรัดในเรื่องเหล่านี้ เรื่องของการสร้างช่องทางการรับรู้การสื่อสาร ในเรื่องการใช้ เทคโนโลยีใช้ดิจิตอลเข้ามานะระบบออนไลน์เข้ามาเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนได้ติดคุณติดตามด้วย นะเพราะบางครั้งในเรื่องที่เป็นสาระเนี่ยบางทีคนไม่ค่อยอยากอ่านใช่ไหม ผมไม่ได้ว่าใครนะเพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่สลับซับซ้อนบางทีก็ขอให้หน่วยงานได้มีการปรับวิธีการนำเสนอให้มันเข้าใจง่ายๆภาษาง่ายๆนะอินโฟกราฟิกต่างๆเหล่านี้ บางครั้งก็เป็นเรื่องของแนวคิดหลักการในการทำงานก็ขอให้ติดตามด้วยว่าเอ๊ะมันจะเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยเนาะในไปปีนี้ปีหน้าห้าปีมันเป็นความหวังของประชาชนทุกคนนะจ๊ะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่รัฐบาลแต่เพียงฝ่ายเดียวเป็นผู้กำหนดลงไปมันก็เกิดความขัดแย้งหลายอย่างพยายามจะทำในเรื่องของเศรษฐกิจอะไรขึ้นมาการลงทุนทำพื้นที่โน่นพื้นที่ปัญหาก็อยู่ที่ประชาชนและร่วมมือหรือเข้าใจหรือไม่ถ้าไม่เข้าใจก็ต้องทบทวนทำให้มันดีที่สุดนะให้เขาเห็น ถ้าเราจ้องแต่โครงการใหญ่ๆอย่างเดียวโดยไม่ดูไม่ดูพื้นฐานเล็กๆน้อยๆเนี่ยบางทีมันก็คือปัญหาใหญ่ๆก็ทำไม่ได้เล็กๆก็เลยพันทำไม่ได้อีก สิ่งสำคัญที่สุดวันนี้ก็คืออยากให้มองว่าห้าปีที่ผ่านมามันประเทศมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร และหนึ่งปีที่ผ่านมามันเปลี่ยนแปลงมาอย่างไรทั้งหมดเนี่ยมันได้รับการสานต่อมาอย่างไร แล้วเราจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรโดยขจัดปัญหาอุปสรรคในแต่ละปีแต่ละปีให้ได้ นะครับวันนี้ในเรื่องของแผนแม่บทแผนแม่รูปมันก็มีความก้าวหน้าผมว่าแผนงานมันก็มีรายปีรายสามปีรายห้าปีของมัน นะอะไรที่มันต้องห้าปีจบก็คือห้าปีจบแค่นั้นอะไรที่ต้องทำต่อห้าปีบวกอีกห้าปีห้าปีก็ทำรายปีต่อไปกับแผนงานปานกลางสามปีระยะยาวห้าปีก็ว่าไปผูกพันของมันก็ว่าไป วันนี้ก็เน้นย้ำในเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐซึ่งมันมีหลายงบประมาณด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นงบ โอนงบประมาณพอโอนงบประมาณรายจ่ายใช่ไหม ปีหกสามส่วนหนึ่งแล้วก็งบประมาณปีหกสามที่เหลืออีกสองเดือนเนี่ยแล้วก็งบฟื้นฟูนั่นทำไมไม่เกิดความความซ้ำซ้อนกัน การใช้จ่ายงบกลางต่างๆในกรณีจำเป็นเหล่านี้รัฐบาลก็จำเป็นต้องพูดคุยหารือในรายละเอียดนะครับวันนี้ก็มีกรอบอยู่แล้วแต่ข้อสำคัญคือการจะทำอะไรก็ตามเนี่ยต้องรับการยอมรับของชนในพื้นที่ ผมก็ย้ำตรงนี้และท่านผู้ว่าจังหวัดเนี่ยจะเป็นผู้ที่บริหารในระดับพื้นที่ข้างล่างร่วมกับนายอำเภอท้องถิ่นประชาชนในพื้นที่นะครับว่าโครงการอะไรที่มันตรงกับความต้องการของประชาชนนะครับในอันที่จะขับเคลื่อนในช่วงที่จะต้องฟื้นฟูเศรษฐกิจเหล่านี้ให้ได้และขณะเดียวกันก็ต้องมองในส่วนของ sector ผู้ประกอบการธุรกิจด้วยไม่ใช่ไปดูแลบอกว่าดูแลคนรวยคนจนอะไรไม่ใช่ มันคนละมิติกันนะสิ่งสำคัญที่สุดวันนี้ต้องทำให้เกิดการจ้างงานให้มากยิ่งขึ้นนะครับไม่ให้เขาล้มละลายในในที่มีศักยภาพนะแต่จะให้มากให้น้อยมันก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณที่มีอยู่นะจ๊ะอย่าลืมเน้นย้ำให้ให้ทราบโดยทั่วกันว่างบประมาณที่มาเนี่ยไม่ได้งบประมาณที่ได้มาจากการเก็บรายได้ของประเทศนะในช่วงนี้ส่วนใหญ่เป็นงบประมาณที่มาจากงบฟื้นฟูงบเงินกู้ ซึ่งจะต้องผ่อนชำระเขานะถ้าเราไม่ร่วมกันฟื้นฟูตอนนี้ บ้านเมืองไม่มีเสถียรภาพแล้วจะหาเงินจากที่ไหนเนี่ยวันข้างหน้าทั้งในเรื่องการขับเคลื่อนประจำปีแล้วก็แผนงานระยะยาวเพราะเราต้องกันส่วนหนึ่งไว้ชำระหนี้นะ โอเคไหมครับขอบคุณฮะ